เบอร์หนึ่ง เนี่ย จะมีเสียง เปิดไปสักพักนะครับมันจะมีเสียงลักษณะนี้ อันนี้ เนี่ยบูทมันก็ไม่รวมนะครับ ลอง ฉีดพ่นดู นี่นะครับ เนี่ยกรอบพลาสติกตัวนี้นะครับ เนี่ยเวลาจับนี้ เวลาเรามือจับเนี่ยเสียงดังหายนะครับ ปล่อยก็จะมีเสียงดังเหมือนเดิมนะครับ เป็นการแก้ไขปัญหาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับแต่ก็ช่วยได้เยอะนะครับลดปัญหาเรื่องของเสียงดังสวัสดีครับทุกคนครับมาพบกันอีกเช่นเคยครับคลิปนี้ก็ จะมาดูวิธีการแก้ไขพัดลมเสียงดังนะครับมาดูจะแก้ไขได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนเนี่ยเวลาที่เปิดนะครับเปิดเบอร์หนึ่ง เปิดเบอร์หนึ่ง เบอร์สองเบอร์สาม นะครับแล้วก็ลดลงมาเบอร์หนึ่ง เนี่ย จะมีเสียง เปิดไปสักพักนะครับมันจะมีเสียงลักษณะนี้ อันนี้ ตรงๆนะครับถ้ามาด้านนี้หาย เนี่ยอย่างนี้ก็เสียงดัง นะจะดังมากเลยนะครับ มันก็ผิดปกติเนาะอันนี้เป็นรุ่น16นิ้วนะครับเวลาจับนี้หาย หาย จับหน้ากากอย่างนี้หายนะครับ เดี๋ยว ผมจะลองแกะทีละชิ้นนะครับว่าชิ้นไหนมันทำให้เกิดเสียงดังเนาะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน แรกเดี๋ยว ผมจะเปิด กระจังหน้าออกนะครับหน้ากาก เดี๋ยวนี้พัดลม ให้ใบหยุดก่อนนะ ต้องสักพักหนึ่งทิ้งระยะสักพักหนึ่งมันจะเกิดเสียงดัง อันนี้เปิดเบอร์3สุดนะครับแล้วก็ลดลงมาเบอร์หนึ่ง มาสักพักหนึ่งนะครับ ประมาณ10 นาที ก็จะมีเสียงดังเกิดขึ้น เนี่ย พอใช้ไปสักพักเวลาที่มันร้อนแล้วเรา สักประมาณ10 นาที20 นาทีมันจะเกิดเสียงดัง แรงมากแล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดเอาเดี๋ยวจะลองเอาใบออกนะครับ ใบพัดออก ใบพัดออกนะครับแล้วลองเปิดดู นี่ครับสาเหตุ เกิดจากแกนของมอเตอร์นะครับจับปลายไปปลายมา แต่ถ้าปรับมุมนี้หายนะครับมันเหมือนกับว่าตรงนี้มันอยู่ตรง ที่ต่ำหรือเปล่านะครับมันเอียงองศาอย่างนี้นะ ถ้ามันได้องศาของมันมันก็จะไม่ดังนะ ดังมากเลย นะครับดังมากเลยโอเคเรารู้ปัญหาแล้วเกิดที่แกนของมอเตอร์เนาะเดี๋ยวผมก็จะเอาเดี๋ยวปิดก่อน เอาไปลอง ฉีดน้ำยาอเนกประสงค์ดูนะครับโซเน็กเนาะ ว่ามันจะหายไหมนะครับ ถ้าไม่หายก็คงต้องใช้ไปอย่างนี้แหละนะครับเพราะมันแก้อะไรไม่ได้นะ เดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถ้าดู เนี่ยแกน ของใบพัดลมก็ปกตินะปกติไม่มีสั่นคลอนซ้ายขวา โอเคเดี๋ยวเราลองเอาไป ฉีด น้ำยาอเนกประสงค์ดูนะครับถอดตะปูนี้ออกเนาะ จะฉีดเฉพาะบูทตัวหน้านะครับ เนี่ยบูทมันก็ไม่หลวมนะครับ ลอง ฉีดพ่นดู เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้สักพักครับ สัก5 นาที 10 นาทีนะครับ เนี่ยมันหมุนดูมันเหมือนมี อะไรสักอย่าง แต่บูทไม่หลวม เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักครับเดี๋ยวเราลองไปประกอบแล้วไปใช้ใหม่ ไปลองประกอบอีกทีแล้วเปิดอีกทีโอเคครับก็ อันนี้ผมหยอดไอ้น้ำยาในผสมทิ้งไว้แล้วนะครับประมาณ10 นาที เดี๋ยวผมจะไปลองประกอบแล้วก็เอาไปติดตั้งดูอีกที
ตอนนี้ผมก็เอามา ติดตั้งเหมือนเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เปิดตัวเปล่าดูก่อนที่ยังประกอบยังไม่ประกอบหน้ากากครับว่าจะดังเหมือนเดิมไหมนะ ก็ยังมีเสียงดังอยู่ ยังมีเสียงดังอยู่ แต่ไม่เยอะเหมือนกับตอนแรกนะ ครับทุกคนครับก็ปรากฏว่ามันยังไม่หายนะครับเนี่ยยังมีเสียงดังอยู่ นะครับ ตรงแกนนี่ เงียบไปแล้วนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมสังเกตตรงนี้นะครับ เนี่ยกรอบพลาสติกตัวนี้นะครับ เนี่ยเวลาจับนี้ เวลาเรามือจับเนี่ยเสียงดังหายนะครับ ปล่อยก็จะมีเสียงดังเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆน่าจะได้ยินเนาะ ทุกคนน่าจะได้ยินนะครับมือแตะ หาย
แต่ตรงนี้ยิ่งดังมากนะ
ผมก็เลยคิดว่า จะหาวิธี
ทำให้ตัวนี้มัน แน่น นะครับเดี๋ยวผมจะหาอะไรใส่ตามร่องนี้นะครับ ลองดูนะครับ น่าจะช่วยได้นะจับอย่างนี้หายนะปล่อยเสียงดัง นะ
จับอย่างนี้หายนะครับปล่อยแล้วเสียงดังโอเคเดี๋ยวลองอีกทีเดี๋ยวผมจะลองใช้กาวสองหน้าติดตรงขอบด้านนี้นะครับเนี่ยด้านนี้ให้มันชนกับฝานะครับเดี๋ยวผมจะตัด
นะครับ
ก็แปะ บริเวณนี้เนาะนะครับ ซ้ายขวาแปะลองแปะให้ชิดขอบนะครับ ให้ชิดขอบ แล้วก็ด้านบนนะครับ แปะนี้นะ แปะด้านบน ลองดูนะครับลองดู ไม่ต้องแกะ ตรงนี้เร็ว ไม่ต้องแกะอีกด้านหนึ่งออกครับ เสร็จแล้วนะครับผมว่าลองใส่ฝา นะครับติดลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้ เพื่อลดการสั่น ลองดูนะครับวิธีนี้วิธีแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง ครับ แล้วก็ ประกอบกันไป โอเคครับนี่ก็ ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดู นะครับเสร็จปั๊บเปิดดู เสียงตรงขอบนี้หายนะครับ เสียงดังตืดๆหายแล้วนะครับ แล้วก็ นี่มันเวลาเราเปิดฝาเข้าไปมันก็จะดันไอ้พวกนี้ออกนะก็ไม่เป็นไรครับ ก็ ต่อไปก็ ถ้าอนาคตนะครับตัวนี้ยังไอ้นี่มันหลุดนะครับก็อาจจะต้องใช้ฟองน้ำมายัดตามร่องนี้นะอันนี้ทำเป็นชั่วคราวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็ลองเปิดดูนะครับตำแหน่งที่ผมเอา กาวสองหน้า ลองระหว่างตัว ฝาปิดมอเตอร์กับตัว ครอบมอเตอร์ตัวนี้นะครับฝากับตัว ครอบมอเตอร์นะครับเพื่อไม่ให้มัน สั่นสะเทือนนะลดความสั่นสะเทือนนะก็จะติดทั้งหมด3มุมนะครับ3มุมนะติดลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยครับ อันนี้จะอยู่ด้านนอกไม่เป็นไรนะ ก็ ลดเสียงดังลงไปได้เยอะนะครับโอเคเดี๋ยวประกอบให้เสร็จนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิด
เบอร์ 1เสียงดังกึดๆหายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงแค่ใบพัดลมอย่างเดียว เบอร์ 3เบอร์ 1ก็โอเคครับก็ เป็นการแก้ไขปัญหาแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับแต่ก็ช่วยได้เยอะนะครับลดปัญหาเรื่องของเสียงดังเวลาที่เราเปิดพัดลมนะครับ เป็นเฉพาะ ตัวนี้ด้วยไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะอะไรเนาะก็อย่างที่เห็นนะครับก็หยอดแกนน้ำมันแล้วหยอดแกนด้วยน้ำมันทั้งน้ำมัน อเนกประสงค์แล้วก็น้ำมันจักรนะครับมันก็ยังดังอยู่นะครับผมก็เลยลองใช้ตัวกาวสองหน้านะครับติดระหว่าง ตัวครอบมอเตอร์กับฝาครอบมอเตอร์เนาะก็ ลดเสียงดังไปได้เยอะครับแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะได้ยินเสียงแต่ใบพัดลมอย่างเดียวโอเคครับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ